สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู้ขู่สุคนครับผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับมื้อนี้เช้านี้ครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับยังเอ่ยยังอายสู้ขู่สุคนละครับมากินคั่วหนูครับพี่น้องสูตรขมอำลำสูตรเสียปั๊มครับพี่น้องพร้อมแขกรับเชิญครับพี่น้องมาแต่ทางไกลครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
<laughs> ฮะยังไงมาแซ่บๆกันครับมื้อนี้ครับลุงยุทธครับพี่น้องมาแขกรับ
มาจาก กรุงเทพ
พระราม2บ่ลุงยุทธอ๋อโอเคครับ
พระราม 2
FC ครับพี่น้อง FC จ่อๆใกล้ๆนี่ละแถวๆนี่ละพี่น้องปวนเปียนปวนเปียนแถวๆนี่ละ <laughs> อันยังไงมาแซ่บๆกันครับ ฮะมาลุยเลยลุงยุทธ
ลุยนะครับ
เอาเลยตามสบายอร่อย คำโตโตเพิ่นว่า
สูตรยอดนิยมบ่ครับเนี่ย
ไอ้สูตรขมลำครับ
สูตรของลำ
อ่ะลองเบิ่งลองเบิ่ง โอ้ลูกโดดก็มีเด้อระวังไข่โพเด้อผู้กินเผ็ดบ่ได้แต่แม่เสียปั๊มเรากำวานได้เด้อลุงยุทธเนี่ย
โอ้
ค่าขนาดได้แล้ว
แน่นอน คือแม่นอยู่ สุดยอด ใส่ลูกโดดน้ำเนาะ จึงสิถึง
ผมลำพอดีมันก็ โอ้สายเผ็ดมากพอกันแล้วพี่น้องเอ้ย เกาหัวยาวๆขึ้นเสียปั๊มบ่
อืม
ลองมากันหน้าแล้วกินแต่แซ่บจ้ะ
งาน
สายพริกครับพี่น้อง วันเล่ากินเผ็ดบ่ได้พี่น้องเลยลูกโดดมาสีหน่อยๆแต่ว่า
เห็นเรากินนี่ กำใส่เลยเนาะ
มะเขือก็อ่อนดีลุงหยุด
ปลูกเองมันบอก
แม่สาวหรอกว่าปลูก ความเล่ามา
น่ะเองกันน่ะ
โอ้
งามครับ
แสบลายจนข้างสอดพี่น้องเอ้ย โดนไปลุงหยุดได้กิน บ่ค่อยได้กินเนาะยุ่งเทียมเนาะ
โอ้เป็นปีแล้ว
หนูบ้านเฮาเนี่ย
แต่ว่าปีนี้น่าสิมีหนูเนาะปีนั้นปีที่แล้วน้ำท่วมเนาะ
แม่ครับพูดรุนมาก โดนได้กินกับเขาท่าได้ลุงหยุด
แม่น ปีนี้สิหลายอยู่เนาะ
หูเห็นแน่อยู่ครับ มาเด้อแฟนคลับสู่หูสู่คนครับมื้อนี้ กินคั่วหนูสูตรขมลำเสียปั๊มครับ พอดีครับลุงหยุดมากครับพี่น้องไปกินคั่วหนูว่าลุงหยุดอยู่ไสพะนาเราว่า แหวนเรากินบ่เป็นแต่เรากับคนบ้านเฮาล่ะพี่น้อง อุบลบ่ลุงหยุด
อุบลครับ ครับ แต่อุบลหนูบ่หลาย
บ่ค่อยมีเด้อทางมัน
ครับ มีปลาหลายโพด
เขาเจ้าปลูกอ้อยปลูกมันบ่ทางนั้น
ปลูกในโซนของ ทางโขงเจียมครับ ครับ แต่แถวตะการ กับปลูกแต่ข้าว ซะส่วนมาก
เลี้ยงบ้านเฮานี่ล่ะติ
ครับ
โอ้ ขัวสดน้ำครับพี่น้อง ผักเสีย
เป็นหนังจืด
สมองหินเกาหัวเงาคือเสียปั๊มวาง
วาซาบิอีสาน
นี่บ่
นั่น จืดน้ำตาไหลเลย
ตาแตก กูเอาลุงหยุดคำยังไงกินหมด โอ้สดน้ำเลย คักปานยัง บรรยากาศบ้านนอกของสิเนาะลุงหยุด
มีเสียงนกฮ้อง
หาลังเกีย กินฮอดบ้านมาได้บ่ลุงหยุด
แม่น เห็นแต่อยู่ในคลิปเพิ่นกินล่ะโอ้ยกินฮอดบ้านเด้อเสีย
ยามได้ติดเมียไปเล่นบ้านนอกว่าเลยเตี้ย
ผู้ใดกินฮอดบ้านก็เบิ่งคลิปอีสานบ้านเฮาเนาะ
แม่น
อาหารการกินทุกอย่าง แต่ว่าปีนี้เกี่ยวข้าวหลาบ่ บ่หลาเนาะ
ก็
ประมาณนี้บ่
บ่หลาดหรอกลุงหยุด
เนาะ
แทบสิแล้วหลายอยู่เด้คน
แล้วหลายก็มี
แม่น อยู่ไกลทางจักหน่อยพี่น้อง โอ้
แอดมิน
เอกมินคือสิ่งแต่ว่า
จับ จักตัวอยู่
ตัวเยอะครับตัวใหญ่
โอ้ ตัวเกือบโลมั้งเนี่ยแม่นบ่เป็นโลมั้ง
หา ประมาณ4ขีด5ขีดนี่แหละครับ
อืม ลูกโดดใหญ่ๆ
จัดเลยลุงใหญ่จัดเลย
สุดยอด สุดเท่านั้นเพิ่นว่าแม่นบ่
หน่วยในโจกโลกฟ้า นะลองมึงคือเล่ากันนะ โอ้
เจิด
โอ้คือสมองหินเลยป่ะ ทางบุญบ้านเฮาหลายบ่ลุงหยุด
หลาย
แต่เอาเฮาล่ะจิ
ทางกรุงเทพบ่
แม่นครับแถวลุงหยุดอยู่ไหม
พม่าสิหลายแล้วตัวเนี้ย
บ่
แม่น
อืม
ที่จริงมันต้องไปหาข้อมูลเอาภาษาพม่ามาเนาะ
อืม
เว้าไปในคลิปนำ
อืม
เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้เขาเบิ่งหลาย
บ่
แม่นต่างประเทศ
เว้าบ่เป็นแล้วลุงหยุด
ต้องไปแกะทีละคำ คำสำคัญสำคัญเนาะ
เว้าเลี้ยงเว้าได้หมดเว้าเลี้ยงเว้าครับ
เว้าแทรกเขา
จีนก็เว้าได้ครับญี่ปุ่นก็เว้าได้
เขาว่าแทรกลงไปในคลิปเลยเนาะ
นะ จีนก็ว่าจีนญี่ปุ่นก็ว่าญี่ปุ่นครับได้ส่ำนี้ล่ะ
โอ้
<laughs> ครับเล็กๆน้อยๆครับ
เก่งค่ะ
ไว้สุดยอดเลยลุงหยุด
คนหน้าตาดีนี่นอกจาก <laughs> เฮ็ดคลิปเก่งเลยเก่งทุกอย่างตัวเนี่ย
โอ้ย แต่ว่าสู่เมียบ่ได้เด้อเมียหากินเก่งลุงหยุด
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็เก่งอยู่เก่งน้ำถ้วยน้ำซ้ำ
โอ้เขาเพิ่นงามเนาะ
น่า
พา หม้องใดเขาบ่งามก็พาแฟนย่างเลาะแม่นบ่
แม่นครับ
อืม
แสดงว่าเห็นแล้วเห็นสุหม่องสุบ่อนตัวพี่น้องเลย
เมียซื้อปุ๋ย
มึง
งามงามไปเบิด
จัดไป แน่งามหมดคน
แม่น
เบ้ย หรือว่าสิเห็นปูปูกินอีกหนูกินหนูบ่ปูหรือว่าสิ
เขาท่าอยู่เนี่ย
โอ้ถือลูกโดดลงอยู่เลย
อืม คัก
เผ็ดอีหลี
กินผักบ้านเราสบายใจเนาะ
ปลอดสารพิษครับ
แม่น อยู่กรุงเทพนี่จับแล้วจับอีกไปกิน กินจักคำ
มันบ่แซ่บคือผักบ้านเฮาเด้ลุงหยศ
แม่น กินบ่สบายใจ บ้านนอกเราเนี่ยจับจุ่มน้ำซื่อก็กินได้แล้ว
แม่น
บักถั่วบ่ต้องล้างก็ได้
กินจุ่มน้ำสามหยังเฮาก็กินได้
แม่นเนาะ
กินอิ่มแล้วลุงหยุด
เขาทาสูตรนี้เนาะ ตัวกันใจผมอีกนิดนึง
อย่างลุงหยุดบ่มักขมมันใด
ผม
ก็เลยแค่เสียสองหยอด เดี๋ยวบรรลุนจัดให้อีก เจอหนูเอียง สูตรนี้หอมนะลุงหยุดเนาะ
บรรยากาศดีครับ
เอาเด้อสมองสุบอนครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ โอ้หนูตัวใหญ่อุบาทนะพี่น้องเอ้ย
ครับ ได้ทั้งบรรยากาศ ได้พอครับ บ่าวปุ้ย
ไว้จูพักความแล้ว
คนหน้าตาดี
อ๋อ
แฟนหลาย แฟนใหม่บ่ เขาบอกแฟนใหม่
เนี่ย นี่อยากมองเสียซาผ้าเขาพี่น้องเอ้ย
แฟนคลับไหม
โอ้ยผมสั่งให้เนี่ย
FC เนาะ แฟนคลับ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ตามอัธยาศัยเนาะเหยียดขาใส่แล้ว
เอาเลยครับแม่นเอาเลยตามสบาย ไปกินแบบดำแบบไหนตามสบายเลยลุงเถอะ โอ้
ผัก
ลูกโดด
ธรรมชาติบ้านเราเงินหอม
แม่นครับ โอ้หยัดหมอกกอกเลยไม่อยู่เดิม ที่ตำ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 ลงแกนขอรอได้ขี้โผพี่น้องโผกับหน้าผากต่อกันละวัน
เบิ่งเพิ่นเปิดคลิปมาเท่าใดว่าจะได้เบิ่งหมอลำเดียว
วางเดี๋ยวลุงหยุด
เว้าคล่องกันล่ะ
สมอลำมูจี
สมมุติว่าสิได้เบิ่งหมอลำหมู่ซั่นแหล้ว เว้าเก่งคัก
บอลลูนคอมเมนต์มาเลยลุงหยุดเต้ยเต้ยเต้ยว่าซั่น โอ้ เกือบหมดแล้วพี่น้องเอ้ยหนูตัวเนี้ยครับ ก่อนเขาทานะลุงยุนเนาะ โอ้ <coughs> อันใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับพี่น้อง บ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับ มื้อนี้ครับคั่วหนูครับ ไอ้ขมลำครับพี่น้องสูตรเสี่ยปั๊มแขกรับเชิญครับลุงยุทธมาจากกรุงเทพกรุงไทยครับพี่น้อง มาดวลกันกับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับ ท่านก็ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีมีความสุขครับผมบ่าวปุ้ยพร้อมลุงยุทธครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จิ้วจิ้วฝากไว้นำไปเด้อพี่น้องบ่าวปุ้ยจุ๊ผักนี่เห็นไดจัดไป
จัดไป